กราบสวัสดีทุกทุกท่านที่เคารพรักอย่างสูงค่ะ กลับมาพบกับอาจารย์เบยิปซีคลายใจกันอีกแล้วนะคะ วันนี้อาจารย์เบยิปซีคลายใจภูมิใจเสนอ ดวงชะตาของท่านที่เกิดลัคนาราศีกุม ซึ่งเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาช่วงเดือนพฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ เรามาเริ่มรับชมรายการของอาจารย์เบยิปซีคลายใจกันเลยนะคะ โอมอัคคีพาหูบุพผังสการะวันทนังครูบาจาริยังจริยเทวา มุนีฤาษีสิทธาปิตมตาอโรคเยนะ สุเขนะจะชมามิหัง สาธุสาธุสาธุ เป็นศิษย์มีครูนะคะ ดังนั้นเวลาที่นำวิชาของครูบาอาจารย์มาใช้ จะต้องคอยระลึกถึงคุณของครูบาอาจารย์ค่ะ เช่นเคยนะคะ อาจารย์บียิปซีคลายใจได้นำไพ่ชุดไพ่พรหมญาณค่ะ ของท่านอาจารย์พรหมญาณ รัตนญาณพิโมกข์มานำเสนอให้กับเพื่อนๆพี่ๆและลูกค้าทุกท่านทุกคนทั่วโลกได้รับชมได้รับฟังกันค่ะ เดี๋ยวอาจารย์บียิปซีคลายใจนะคะ ขออนุญาตเลือกไพ่แทนตัวชาวลัคนาราศีกุมนะคะ ชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยธาตุลมนะ เดี๋ยวจะมียิปซีคลายใจนะคะ เลือกไพ่ออกมานะคะ ดูซิ เดี๋ยวนับก่อนนะคะ ครบหรือยัง เลือกไพ่ครบแล้วนะคะ ชาวธาตุลมนะคะ ชาวลัคนาราศีกุมนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวดูซิอือหือ เดี๋ยวจันบีมซี่คลายใจ เรียงไพ่ก่อนนะคะ ไพ่อันศักดิ์สิทธิ์ของท่านอาจารย์พรหมญาณรัตนญาณพิโมกเนี่ยเขามีอายุอานามนะคะท่านผู้ชม ยี่สิบสี่ ปีแล้วนะคะ นะ ยี่สิบสี่ ปีเต็มแล้วนะคะ มาค่ะ โอ้โห ไพ่สวยงามมาก ใบแรกนี่ได้พระรามกับนางสีดานะคะ อุ้ยมีไพ่สวยมีองค์พระแม่ลักษมีมาด้วยนะคะ ชาวลัคนาราศีกุมชาวธาตุลมนะคะ อื้อหือ มาค่ะ ใบแรกได้นางพระรามกับนางสีดานะคะ เห็นไหมเขาบอกว่าในช่วงเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ชาวลัคนาราศีกุมเอง ตัวท่านเองเป็นผู้ที่มีความสุข มีความเบิกบานใจ มีความอิ่มเอมใจ หยิบจับสิ่งใดมีเกณฑ์การประสบความสำเร็จค่ะนะคะ โอ้โห ไพ่สวยงามมากเลย ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ เนื่องจากว่าชาวลัคนาราศีกุมเนี่ย ทำสิ่งใดก็ตามทำด้วยความรักทำด้วยความตั้งจิตตั้งใจอย่างแท้จริงเลยทีเดียวค่ะ ออกมาจากจิตจากใจของชาวลัคนาราศีกุมเลยทีเดียวนะคะ ดังนั้นเนี่ยอย่าให้ ไม่เวลาเนี่ยไม่คอยท่านะคะ ดังนั้นชาวลัคนาราศีกุมมีเรื่องราวใดๆก็ตามที่ต้องการสรรสร้างและลงมือทำเป็นเรื่องราวที่เป็นประโยชน์กับตัวคุณ เป็นเรื่องราวที่เป็นประโยชน์กับทุกๆคนในสังคมในชาติและทุกๆคนบนโลกใบนี้ ให้ชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยรีบเร่งลงมือทำในทันทีนะคะ ชาวลัคนาราศีกุมไพ่สวยงามมากๆค่ะ ต่อมานะคะ ได้องค์เทพบุตรยุติธรรมค่ะ โอ้โห ไพ่ใบนี้ก็สวยมากเลยทีเดียว ไพ่ใบนี้นะคะบ่งบอกว่าการเงินการทองของชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ดีค่ะ การเงินการทองไม่ขาดมือนะคะ ชาวลัคนาราศีกุมสามารถบริหารจัดการในด้านเงินเงินทองทองได้อย่างเป็นระบบเป็นระเบียบค่ะหากชาวลัคนาราศีกุมมีเรื่องที่ต้องติดต่อกับสถาบันการเงิน แหล่งการเงิน โอกาสประสบความสำเร็จเนี่ยสูงนะคะ ในไพ่บอกเลยว่าชาวลัคนาราศีกุมมีโอกาสได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องนะคะ โอ้ไพ่สวยงามมากเลยทีเดียวค่ะนะ ต่อมาค่ะท่านผู้ชมค่ะได้นางเบญ ได้พระนางเบญจกัลยาณีนะคะโอ้โหไพ่ใบนี้สวยงามมากนะคะก็บอกว่าชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยไม่ว่าจะอยู่จุดไหนมุมไหนของโลกใบนี้นะคะ ตัวคุณเองเป็นผู้ที่มีความสุขนะ เห็นไหมคะ ดีเลิศมากเลย มีชีวิตชีวา และมักจะได้รับการผลักดัน ได้รับการสนับสนุนจากบุคคลต่างๆ ทั่วทุกวงการและทั่วทุกองค์กรเลยทีเดียวนะคะ ดังนั้นชาวลัคนาราศีกุมตัวท่านเองต้องทำตัวของคุณเองเนี่ยให้เป็นบุคคลที่มีความน่ารักเอาไว้อย่างสม่ำเสมอนะคะนะพระนางเบญจกัลยาณีนี่นะคะ ยังบ่งบอกว่าช่วงนี้เนี่ยตัวคุณแม่ของชาวลัคนาราศีกุมต้องมีความระมัดระวังนะคะ ในเรื่องของน้ำหนักเป็นพิเศษค่ะนะเห็นไหมไพ่ชัดเจนนะต่อมาค่ะท่านผู้ชมค่ะได้ พระลักษมีนะคะ โอ้โห องค์พระแม่ลักษมีก็มานะ ชาวลัคนาราศีกุมชาวธาตุลมคะ ตัวท่านเองเนี่ยเป็นจังหวะดีเป็นเกณฑ์การดีมาก ตัวท่านเองเนี่ยมีโอกาสได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนจากบุคคลต่างๆนะคะ ทั่วทุกวงการและทั่วทุกองค์กร ดังนั้นไม่ว่าท่านจะทำธุรกิจออนไลน์ ธุรกิจออฟไลน์ ธุรกิจการเกษตร ธุรกิจทุกชนิดบนโลกใบนี้ มีเกณฑ์การได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนค่ะ จากบุคคลต่างๆ ทั่วทุกวงการเลยทีเดียว เป็นจังหวะดีเป็นโอกาสดีแล้ว ดังนั้นเนี่ยชาวลัคนาราศีกุมให้รีบเร่งสรรสร้างลงมือทำในทันทีนะคะ เห็นไหมไพ่สวยงามมากๆ ต่อมาค่ะ ได้องค์พระพิฆเนศทรงหนูนะคะแหมไพ่ใบนี้เขามีความเชื่อมโยงต่อกันดีจังเลยในวันนี้นะคะ เห็นไหมคะท่านผู้ชม ตัวชาวลัคนาราศีกุมเองมีโอกาสได้รับการผลักดัน ได้รับการสนับสนุนเนี่ยจากเครือญาติพี่น้องจากคุณแม่นะคะ เพื่อนสนิทมิตรสหายนะ แล้วก็บุคคลต่างๆในวงสังคมทั่วทุกวงการและทั่วทุกองค์กรนะ มีคนให้การอุปถัมภ์ค้ำชูนะดำเนินธุรกิจใดๆก็ตามมีเกณฑ์การประสบความสำเร็จเนี่ยอย่างรวดเร็วด้วยนะ ดังนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าน้ำขึ้นให้รีบตักนะคะ ชาวลัคนาราศีกุมเป็นจังหวะดีเป็นเกณฑ์การดีเลยทีเดียวนะคะ ต่อมาค่ะ องค์เทพพระอาทิตย์ ท่านผู้ชมคะ โอ้โห เป็นความโชคดีมากๆเลยวันนี้นะคะ ไพ่ของชาวลัคนาราศีกุมเนี่ย ไพ่สวยนะคะ และการพยากรณ์ออกมาก็ต้องดีเลิศตามไพ่อย่างแน่นอน ในไพ่องค์เทพพระอาทิตย์เนี่ยบอกว่า หากชาวลัคนาราศีกุมไม่วู่วามไม่ใจร้อนอย่างเดียวเท่านั้นแหละ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมีเกณฑ์การประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วค่ะ ดังนั้นเนี่ยลมหายใจเข้าก็รู้ ลมหายใจก็ลมหายใจออกก็รู้นะคะ ให้ชาวลัคนาราศีกุมมันปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ พูดดีคิดดีทำดีอย่างสม่ำเสมอค่ะ เห็นไหมคะ โอ้โห และไพ่ใบนี้ยังบ่งบอกด้วยนะ หากก่อนหน้านี้เนี่ยชาวลัคนาราศีกุมมีความท้าทายใดๆก็ตามในชีวิตนะคะ นับต่อจากนี้ไป สิ่งเหล่านั้นกำลังคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีเยี่ยมมากๆค่ะ เห็นไหมคะ องค์เทพพระอาทิตย์เนี่ยเขามาบอกแล้วนะคะ ชาวลัคนาราศีกุมไพ่สวยงามมาก ต่อมาค่ะ องค์พระพิฆเนศปางราชาโชคก็มาเห็นไหมคะชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยมีโอกาสได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนจากคนพิเศษเช่นภรรยาของคุณสามีของคุณคนพิเศษของคุณเห็นไหมคะช่วงนี้มีความเข้าจิตเข้าใจกันเป็นในทิศทางที่ดีมีความเป็นกัลยาณมิตรที่ดีมากๆดวงสมพงษ์กันดวงส่งเสริมกันนะคะสำหรับท่านใดที่เป็นแฟนกันมานานแล้วแต่ยังไม่ได้แต่งงานกันเกณฑ์การแต่งงานกันสูงมากๆเลยทีเดียวค่ะและสำหรับท่านใดที่มีธุรกิจกิจการเป็นของตัวเองหุ้นส่วนของคุณจริงจังจริงใจกับคุณสามารถสร้างกำไรกำไรเป็นกอบเป็นกำเลยทีเดียวในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะคะชาวลัคนาราศีกุมต่อมาค่ะได้องค์เทพพระราหูโอ้โห ไพ่ใบนี้นะคะท่านผู้ชมองค์เทพพระราหูเนี่ยเขาบอกว่า ให้ชาวลัคนาราศีกุมนะนำในด้านของความคิดนำในด้านของไอเดียอันบันเจิดอันบ้าคลั่งของชาวลัคนาราศีกุมออกมาใช้เนี่ยได้อย่างเต็มที่อย่างเต็มประสิทธิภาพและเป็นประสิทธิผลนะคะโอ้โหดึงออกมาเลยนะคะโอ้โหดีเยี่ยมมากๆนะเป็น เกณฑ์ดีมากเป็นฤกษ์งามยามดีมากเลยได้องค์เทพพระราหูเนี่ยนะคะสำหรับท่านใดที่มีเกณฑ์การเดินทางไปยังต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะเกณฑ์การเดินทางของคุณปลอดภัยนะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยคอยปกปักรักษาคุ้มครองเห็นไหมโอ้โหดีเลิศมาก แคล้วคลาดจากพยันอันตรายทั้งหลายทั้งปวง ดวงดีดวงไม่ธรรมดานะคะชาวลัคนาราศีกุมโอ้โห เรามาตอกย้ำความโชคดีของชาวลัคนาราศีกุมกันอีกนะ พระนารายณ์ทรงสุบรรณเห็นไหมคะ ตัวชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยไม่ว่าคุณจะพักที่ไหนจุดไหนของโลกใบนี้นะคะมีนางฟ้าเทวดามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษาคุ้มครองคุณค่ะ นะสิ่งศักดิ์สิทธิ์รักคุณค่ะเห็นไหมคะคอยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยคอยผลักดันคอยสนับสนุนชีวิตของคุณให้เคลื่อนไปข้างหน้านะคะ ในเมื่อดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยดีดีอย่างนี้อยู่แล้วนะคะชาวลัคนาราศีกุมต้องคอยหมัดหมั่นปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะคะพูดดีคิดดีทำดีอย่างสม่ำเสมอนะและหาบทสวดมนต์องค์พระแม่กวนอิมเปิดเบาๆฟังทุกวันเปิดบทสวดมนต์พระคาถาเงินล้านเสริมโชคเสริมลาภเสริมความมั่งคั่งความร่ำรวย สวดบทสวดมนต์อิติปิโสเกินอายุตัวของคุณเองเนี่ยหนึ่งปี เช่นคุณอายุยี่สิบปีคุณสวดไปเลยค่ะยี่สิบเอ็ดจบสวดพระคาถาชินบัญชรนะคะคอยปกปักรักษาคุ้มครองคุณความไม่ดีสิ่งไม่ดีจะได้กระเด็นกระดอนไปที่อื่นมาจากไหนกลับไปทางนั้นเลยทีเดียวนะคะชาวลัคนาราศีกุมเห็นไหมดวงดีมากหรือตัวคุณเองเนี่ยชอบเปิดบทสวดมนต์องค์เทพฮินดูนะคะคุณก็สามารถเปิดได้นะคะโดยเฉพาะบทสวดมนต์ขององค์พระแม่ลักษมีบทสวดมนต์ขององค์พระพิฆเนศเห็นไหมคะท่านผู้ชมดวงดีมากๆนะเนี่ยดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกุมชาวธาตุลมทุกท่านทุกคนเลยนะคะต่อมาค่ะ ได้พระนารายณ์ทรงสุบรรณนะคะโอ้โหธุรกิจหน้าที่การงานของคุณดีเลิศมากยิ่งท่านใดนะคะมีการเตรียมแผนมาดีนะคะมีการดูแลเอาอกเอาใจใส่ในเรื่องของธุรกิจการงานของคุณอย่างต่อเนื่องมีระบบมีระเบียบมีวินัยโอ้โหสิ่งนั้นยิ่งประสบความสำเร็จนะคะท่านใดที่กำลังเตรียมตัวไปสอบกพ.เพื่อเป็นข้าราชการนะคะให้เตรียมตัวในเรื่องของวิชาความรู้ความสามารถทั่วไปให้ดี วิชาภาษาอังกฤษคณิตศาสตร์นะคะพระราชบัญญัติข้าราชการใหม่เตรียมเนื้อเตรียมตัวให้ดีนะคะท่านใดที่ตกงานอยู่มีเกณฑ์การได้งานเห็นไหมโอ้โหดวงไม่ธรรมดา ชาวลัคนาราศีกุมชาวธาตุลมสำหรับไพ่ใบนี้นะคะไพ่โมราเป็นไพ่เสียแต่อยู่ในตำแหน่งดีไพ่โมรามาเตือนค่ะให้กับชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยมีความเป็นตัวของตัวเองเนี่ยอยู่ตลอดเวลาลมหายใจเข้าก็รู้ลมหายใจออกก็รู้นะคะ เวลาเราลังเลสงสัยในเรื่องใดก็ตามทำให้ชีวิตของเราเนี่ยสั่นคลอนทำให้ชีวิตของเราเนี่ยถูกเบรกถูกบล็อกนะคะท่านผู้ชมดังนั้นมีความเป็นตัวของตัวเองเชื่อมั่นในตัวเองค่ะ ใบต่อมานะคะองค์เทพพระกฤษณะค่ะ องค์เทพพระกฤษณะเนี่ยนะดีมากเลยเขาบอกเลยนะยิ่งชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยทำจิตใจให้มีความเบิกบานใจมีความอิ่มเอมใจทำตัวเองให้มีความสุขเนี่ยทำจิตใจของตัวเองให้มี บรรยากาศดีๆมี vibration ดีๆมีความถี่ดีๆรสมากนะ vibration ของคุณสามารถลอยไปในที่สูงได้เพราะในที่สูงเนี่ยมีพลังงานดีๆลอยอยู่ท่านผู้ชมเช่นพลังงานความมั่งคั่งพลังงานความร่ำรวยพลังงานแห่งความสำเร็จเขาลอยอยู่ค่ะนะดังนั้นทำจิตใจให้มีความเบิกบานใจมีความอิ่มเอมใจอย่างสม่ำเสมอนะคะชาวลัคนาราศีกุมเห็นไหมคะองค์เทพพระกฤษณะเนี่ยมาบอกแล้วนะคะคอยเปิดบทสวดมนต์ฟังคอยเปิดเพลงบรรเลงที่ให้พลังงานดีๆกับคุณเนี่ยฟังนะคะชาวลัคนาราศีกุมแมววันนี้ไพ่สวยงามมากนะคะ วันนี้นะคะเช่นเคยค่ะ อาจารย์เบยิปซีคลายใจนะคะ ก็ได้นำไพ่ชุดไพ่ไรเดอร์เวทค่ะ ของท่านพาเมล่าคอมแมนสมิธนะคะ มานำเสนอให้กับเพื่อนๆพี่ๆและทุกๆท่านทุกๆคนทั่วโลกเนี่ยได้รับชมได้รับฟังกันด้วยค่ะนะเดี๋ยวเรามาชับเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าไพ่บอกอะไรนะคะไพ่ใบแรกนะไพ่ใบแรกเนี่ยได้ Seven of Wands นะคะไพ่ Seven of Wands บอกเลยว่า ชาวลัคนาราศีกุมตัวคุณเองเป็นคนที่มีความขยันขันแข็ง มีความเฉลียวฉลาดไหวพริบดี มีระเบียบมีวินัยมีความอดทนเป็นเลิศ สามารถบริหารจัดการดำเนินการเรื่องราวต่างๆ ได้ตามกรอบระยะเวลา เช่น สอง วัน สอง สัปดาห์ ครึ่งเดือน สาม เดือน หก เดือน หนึ่ง ปี นะ เห็นไหมโอ้ทำด้วยความจริงจังจริงใจด้วยความอดทน มีระเบียบมีวินัยและมี การต่อเนื่องด้วยนะ โอ้โห ดีมากๆเลยไพ่ใบแรกเลิศนะคะ ต่อมาค่ะ ไพ่ใบที่สองได้ Five of Pentacles นะคะ ไพ่ใบนี้เนี่ยนะเตือนมาว่าให้ชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยทำสิ่งใดก็ตามนะคะ ไม่ให้ประมาท นะลมหายใจเข้าก็รู้ลมหายใจออกก็รู้ ไม่ให้ประมาทนะ พอเรามีสติสติสัมปชัญญะอยู่ตลอดเวลา ความที่เป็นความท้าทายต่างๆเนี่ยเขาไม่สามารถมาทำอะไรคุณได้นะ ชาวลัคนาราศีกุมนะคะ ดังนั้นไพ่เตือนมานะลมหายใจเข้าก็รู้ ลมหายใจออกก็รู้นะคะ ให้มีสติสัมปชัญญะตลอดเวลา มีการฝึกการเจริญสติอยู่อย่างตลอดเวลานะคะ และหากมีโอกาสไปทำบุญทำทาน เสริมดวงเสริมบารมี ทำบุญกับเด็กกำพร้า ทำบุญกับคนชรา ทำบุญโลงศพ ทำบุญตามศาสนานะคะ เพื่อเสริมดวงเสริมบารมีของชาวลัคนาราศี ให้มีความเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์โชติช่วงชัชวาลค่ะไพ่ไม่สวย แต่หากคุณปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ชีวิตของคุณก็ดีดีค่ะ ชาวลัคนาราศีกุม ชาวธาตุลมนะคะ ต่อมาค่ะ โอ้โห Strength Strength นะคะ Strength ไพ่ใบนี้นะคะก็บอกว่า ชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยนะคะ มีการตัดสินใจที่เฉียบขาด มีการตัดสินใจที่ดีเลิศ มีเป้าหมายที่ชัดเจน เวลาที่เรามีเป้าหมายที่ชัดเจนเนี่ยนะคะท่านผู้ชม เป้าหมายนั้นเนี่ยสามารถมาคอยผลักดันเรา ให้เราไปสู่ทิศทาง มีทิศมีทาง ให้เราก้าวเดินไปข้างหน้าเนี่ยได้ง่ายขึ้น ซึ่งในเดือนพฤษภาคมนี้ชาว ลัคเอ่อชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยมีสิ่งนี้นะคะ นะ เห็นไหมโอ้โห แถมซ้ำที่มีโอกาสได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนนะคะจาก ผู้หลักผู้ใหญ่และควบคุมสถานการณ์ต่างๆเนี่ยได้ตามลำดับขั้นตอนเลยตั้งแต่ข้อ A ไปจนถึงข้อ Z เลยทีเดียวนะโอ้โหดีเลิศมากชาวลัคนาราศีกุมต่อมานะคะ ท่านผู้ชมสังเกตดูนะการพยากรณ์ไพ่ใบนี้วันนี้นะฮะไพ่ออกมาดีหลายใบเลยแล้วไพ่ก็มาสื่อสารมาบอกนะแนวทางชี้แนวทางให้กับทุกๆท่านได้อย่างดีเลยนะคะชาวลัคนาราศีกุมนะฮะถึงแม้ว่าไพ่จะบางใบไม่สวยไพ่บางใบเสียแต่ก็เป็นการมาเตือนมาบอกนะคะให้กับทุกๆท่านเลยทีเดียวสำหรับไพ่ใบนี้นะคะชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยเกณฑ์การเดินทางปลอดภัยนะคะตัวคุณเองเนี่ยมีเกณฑ์การเดินทางไปยังต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศได้มีเกณฑ์การไปติดต่อเรื่องธุรกิจการค้าธุรกิจการงานธุรกิจ หรืออีกด้านหนึ่งคือการศึกษาค้นคว้าหาความรู้นะคะเกณฑ์การเดินทางปลอดภัยอุบัติเหตุไม่มีค่ะนะคะหากท่านใดเนี่ยถามอาจารย์เบว่าเอ๊ะอาจารย์เบแล้วเนี่ยยื่นวีซ่าไว้มีโอกาสผ่านไหมนะฮะมีไพ่ Knight of Wands ขึ้นมาในชีวิตของคุณเนี่ยผ่านแน่นอนนะวีซ่าผ่านแน่แน่นอนเลยเตรียมแพ็คกระเป๋าเลยทีเดียวนะคะชาวลัคนาราศีกุม ต่อมานะคะ โอ้โหท่านผู้ชมค่ะ องค์สังฆราชนะไพ่ใบนี้นะคะ The Hierophant นะคะองค์สังฆราชเขาบอกเลยว่าชีวิตของชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยตอนนี้จิตใจของคุณดีมาก จิตใจเนี่ยมีความปรารถนาในการสรรสร้างนะคะ ทำบุญนะไปปฏิบัติธรรมนะคะเพื่อเสริมสร้างบุญบารมีให้กับตัวคุณเห็นไหมไพ่เตือนมาเลยเนี่ยมีโอกาสไปปฏิบัติธรรมตามศาสนาเลยทีเดียวนะคุณอาจจะนั่งสมาธิที่บ้านก็ได้นะคะชาวลัคนาราศีกุมปฏิบัติดีปฏิบัติชอบพูดดีคิดดีทำดีนะคะอยู่อย่างสม่ำเสมอนะคะนะนั่งสมาธิวันละสักสิบสองนาทีนะเป็นอย่างน้อยนะคะนั่งสมาธิทุกวันฝึกการเจริญสติในทุกวันนะเพราะสิ่งเหล่านี้ทำให้ตัวคุณเองเนี่ยมีจิตใจที่เบิกบานใจมีความอิ่มเอมใจนะคะมีความสุขเวลาเรามีความสุขเนี่ยเรื่องราวดีๆเขามักวิ่งเข้ามาสู่ชีวิตของเรานะคะโอ้ไพ่สวยอะนะสตรงศัตรูไม่มีอุบัติเหตุไม่มีนะคะชาวลัคนาราศีกุมชาวธาตุลมนะต่อมาโอ้ก็ดูสิคะ คุณท่านผู้ชมองค์เทพพระอาทิตย์ The Sun โอ้โห คุณนี่ดวงดีมากๆเลยทีเดียวนะคะ อยู่ในช่วงขาขึ้นเลยทีเดียว คิดเงินล้านได้เงินล้าน คิดเงินหลายๆล้านได้หลายๆล้านค่ะ นะ โอ้โห มีโชคมีลาภ มีโอกาสถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่เลยทีเดียว โอ้โห ดีเลิศมาก นี่อาจารย์สับไพ่แล้วนะคะ เห็นไหมดวงดีมากๆเลยทีเดียวค่ะ เกณฑ์การเดินทางไกลไปยังต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศ วีซ่าคุณผ่านแน่นอนชาวลัคนาราศีกุม การเดินทางไปยังต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศ ปลอดภัยการติดต่อเจรจาก็ได้รับการผลักดัน ได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ ผู้ซึ่งอยู่ปลายทาง โอ้โห ดวงดีมากเลย ต่อมานะคะ Five of Wands Five of Wands นี่นะคะ การที่ เราทำสิ่งใดก็ตามแล้วสิ่งนั้นมีโอกาสประสบความสำเร็จเนี่ย ตัวเราต้องมีในด้านของความมีระเบียบมีวินัยค่ะ นะคะ มีความอดทน ทำสิ่งใดมีการวางแผน มีการควบคุมนะ รวมทั้งในด้านของการติดต่อเจรจาเนี่ย เราก็จะต้อง มีในด้านของ communication เนี่ยที่ดีนะคะ มีการสื่อสารที่ดีนะคะ ท่านผู้ชม เห็นไหม โอ้โห ดวงชะตาดีเลิศมากนะคะ ดวงเยี่ยมมากๆเลยทีเดียวค่ะ นะ อามานี่ โอ้โห นี่ Seven of Pentacles ไพ่ใบนี้บอกเลยนะ บ้านหลังนี้อยู่แล้วเฮง บ้านหลังนี้อยู่แล้วรวย นะคะ บ้านหลังนี้มีนางฟ้าเทวดามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยคอยปกปักรักษาคุ้มครองคุณอยู่นะคะ ชาวลัคนาราศีกุมชาวธาตุลม นะไพ่สวยนะจ๊ะ นะ ดังนั้นเนี่ย จัดบ้านให้ดี จัดบ้านให้ถูกหลักฮวงจุ้ยค่ะ และยิ่งช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงจังหวะดีชีวิตดีเกณฑ์ดีของคุณ นะคะ หิ้งพระหิ้งเจ้าทำให้สะอาด นะคะ ดอกไม้เนี่ย ปกติเขาบูชาดอกไม้สดเนี่ยสามวันนะท่านผู้ชม ให้ลาเลยแล้วก็นำจากกันไปล้าง คว่ำไว้ รอวันพระหน้า รอถึงช่วงจังหวะหน้า คุณก็ถวายดอกไม้สดใหม่ นะคะ ห้ามเกินสามวัน เพราะว่าเวลาดอกไม้สดเหล่านั้นเขาแห้งแล้วเนี่ย เงินทองก็เหือดแห้งไปด้วย นะ จัดฮวงจุ้ยให้ดี จัดฮวงจุ้ยให้เหมาะสม สิ่งใดไม่ได้ใช้แล้วเนี่ย รีบจำหน่ายใจแจกไปซะนะคะ เก็บไว้รกบ้าน แมลงสาบ มีสิ่งที่น่ากลัวนะ เชื้อโรคเยอะแยะมากมายนะคะ และสิ่งเหล่านั้นเนี่ยกีดขวางการเดินทางของการเงินด้วยนะที่สำคัญ นะคะ โอ้โห ดูสิเนี่ย บ้านหลังนี้นะคะ อยู่แล้วเฮงอยู่แล้วรวยนะ โอ้ไพ่สวยงามทุกใบเลยเนี่ย ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกุม ดวงดีมากนะคะ โอ้ ดวงดีจริงๆเลย ต่อมาค่ะ ไพ่ใบนี้นะคะ คือ ไพ่ Ace of Swords Ace of Swords นะคะ ไพ่ใบนี้เขาเตือนมาว่า เรื่องราวต่างๆที่เราพยากรณ์กันมาในวันนี้ ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกุมชาวธาตุลมนะ อยู่ในเกณฑ์ดีมากเลยทีเดียวค่ะ ไพ่เตือนว่าไม่ให้คุณประมาท ให้คุณมีความเป็นตัวของตัวเอง เชื่อมั่นในตัวเอง ไม่ให้ลังเลไม่ให้สงสัย นะโอ้โห เวลาที่เราลังเลเราสงสัยเนี่ย ความลังเลความสงสัยนะ เขามาบล็อกทำให้ชีวิตของเราเนี่ยสะดุดนะคะทำให้ชีวิตของเราสะดุดเลยทีเดียว ท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามารับชมไพ่ ใบ ที่สิบนะคะ เป็นไพ่สรุป นะ โอ้โห Three of Cups เป็นไพ่สรุปที่สวยงามมาก นะ การพยากรณ์ในวันนี้บอกเลยว่าดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกุมชาวธาตุลมอยู่ในเกณฑ์ดี ทำสิ่งใดแล้วมีโอกาสประสบความสำเร็จได้เฉลิมฉลอง ไม่ว่าคุณคิดเรื่องใดๆก็ตามนะคะ โอกาสประสบความสำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ทั้งนี้ทั้งนั้น ชาวลัคนาราศีกุมต้องลงมือทำในทันที ดวงดีนะเนี่ย โอ้โห ขอแสดงความยินดีกับชาวลัคนาราศีกุมด้วยนะคะ และอาจารย์เบยิปซีคลายใจ ก็ได้พยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกุม ประจำเดือนพฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จบลงแล้วนะคะ อาจารย์เบยิปซีคลายใจต้องขอกราบขอบพระคุณ เพื่อนเพื่อนพี่พี่และลูกค้าทุกๆท่านทุกๆคนทั่วโลก โดยเฉพาะชาวเยอรมนี อเมริกา ไอซ์แลนด์ ออสเตรีย ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ ฟินแลนด์ รัสเซีย จีน ฮ่องกง Korea ลาว กัมพูชา เวียดนาม พี่น้องคนไทยที่อยู่ในประเทศไทย และพี่น้องคนไทยที่อยู่ทั่วทุกมุมโลก เข้ามารับชมคลิปดีๆของอาจารย์เบยิปซีคลายใจกันครั้งใด ก็ไม่เคยลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง ให้กับอาจารย์เบยิปซีคลายใจค่ะ ก่อนจากกันอาจารย์เบยิปซีคลายใจขอให้เพื่อนๆพี่ๆและลูกค้าทุกท่านทุกคนทั่วโลก โชคดีมีความสุข มั่งคั่ง ร่ำรวย ทั้งยามหลับและยามตื่น และกลับมาพบกับคลิปดีๆของอาจารย์เบยิปซีคลายใจได้ใหม่ในคลิปถัดไป กราบสวัสดีค่ะ